จุดเด่นที่ผมเลือกเครื่องปรับอากาศ KUKU 18,000 BTU เนี่ยนะข้อแรกเลยนะครับ ประกอบในประเทศไทยมีอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็รองรับกระแสไฟฟ้าได้ทั้ง 2 ระบบเลยทั้ง AC และ DC นะครับ เป็นแอร์ที่มัน generation ที่ 3 เลยนะครับ ถือว่าทันสมัยมาก คือการทำงานนี่ทั้งระบบเป็น DC motor เป็นแม่เหล็กถาวรทั้งระบบนะครับ หรือเราจะใช้กับไฟบ้านก็ได้ แต่ว่าเน้นหลักการเลยก็คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวครับ ตอนนี้มีแนวโน้มว่าทางการนะครับกรุงเทพมหานครจะใช้ติดป้ายรถเมล์ติดแอร์นะครับผลักดันให้เป็นเครื่องปรับอากาศที่ติดในที่สาธารณะต่างๆ เพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็จุดเด่นต่อไปก็เป็นการควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ทั้งเปิดทั้งปิดล่วงหน้าได้ สามารถปิดเปิดนอกบ้านได้ อยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ฮะเราก็สามารถที่จะควบคุม แล้วก็ตรวจจับพลังงานดูสถานะต่างๆ ว่าเราใช้ไฟไปเท่าไหร่แล้วนะครับ สามารถที่จะเก็บสถิติรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และก็รายปีได้เลย มาคำนวณต้นทุนในการคำนวณต้นทุนได้เลยว่าคุ้มค่าเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือสามารถทำงานได้แม้แต่แสงน้อยๆนะครับ ตื่นเช้ามาประมาณสัก 7:30 น.นี่ผมเปิดแอร์ได้แล้วเย็นแล้วจนถึง 15:30 น.นะครับแอร์ก็ยังทำงานอยู่นะครับหมดปัญหาเรื่องไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับ เพราะว่าเราไม่ต่อเข้ากับระบบของการไฟฟ้าเลยก็ได้ ทนต่อการกัดกร่อนนะครับ เพราะว่าวัสดุนี่เขาออกแบบมาอย่างดี เป็นเคลือบสารโกลฟินนะครับ ก็ทนต่อการกัดกร่อนเป็นสนิมยาก การเลือกแผงของเขาเนี่ยใช้แผงแบบ monocrystalline นะครับ เป็นลักษณะ half cell นะครับ monocrystalline ที่ half cell ที่พลังงานอยู่ที่ 530 วัตต์นะครับ น้ำหนัก 26 กิโล ความหนา 32 มิลลิเมตร ความกว้างความยาวอยู่ที่ 1,134 ยาวอยู่ที่ 2,094 นะครับ หนา 30 มิล แบบ half cell นะผลิตได้ต่อเนื่อง แม้แต่มีเงาบังก็สามารถที่จะผลิตได้ คือการแผงโซล่ามันจะมี2แบบนะครับ คือระบบเก่าเป็น full cell นะครับ ปัจจุบันเป็น half cell full cell เนี่ยถ้าเกิดมีอะไรมาบดบังมันก็จะนะครับจะ fail ทั้งระบบ แต่ถ้าเกิดเป็น half cell เนี่ยมันมีอะไรมาบดบังสักส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังทำงานได้อยู่ สามารถชดเชย และก็ยังผลิตกระแสไฟฟ้าได้ต่อเนื่อง ผลจากการใช้เนี่ยก่อนติดค่าพลังงานไฟฟ้าก็จะสูงค่าไฟก็จะสูงนะครับพอติดเสร็จแล้วก็ค่าไฟก็จะต่ำลงตามนี้เลยนะครับ ก็การ ทดลองในการใช้พลังงานก่อนติดตั้งนะครับ เครื่องปรับอากาศ 18,000 BTU เนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 62,000 บาทนะครับ ผลจากการติดตั้งแล้วเวลาผ่านไปประมาณ 2 ปีนะ 24 เดือน ค่าไฟฟ้าก็เมื่อคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีค่าไฟฟ้าที่ผลิตออกมานะครับ 65,188 ซึ่งคุ้มทุนพอดีที่ 2 ปี ความมั่นใจที่สำคัญที่สุดในการตัดสินใจติดตั้งครั้งนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องการรับประกันของบริษัทที่เขามีให้ลูกค้าทุกรายนะครับ คอมเพรสเซอร์รับประกัน 10 ปีนะครับ อายุการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ 10 ปี แผงคอยล์ gold fin นะครับ 10 ปี มอเตอร์ indoor หรือ outdoor 5 ปี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในอุปกรณ์ของแอร์โซล่านะครับ 5 ปี แผงวงจร PCB board นะครับ 3 ปี เนื่องจากมีการผลิตในประเทศไทย เพราะฉะนั้นอะไรจะมีครบและรวดเร็ว ผมสังเกตดูได้สัมผัสมาเรียบร้อยแล้วมีการติดต่อไปยังบริษัท มีการตอบรับได้อย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ผมประทับใจมาก หลักการของในระบบโซลาร์เซลล์ทั่วๆไปที่ผ่านมานั้นก็คือรับแสงแดดเข้าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะ มันจะยิงไปยังตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์นี่ทำหน้าที่แปลงไฟ DC เป็น AC นะครับ แล้วก็ถึงมาจ่ายพลังงานให้กับเครื่องปรับอากาศนะครับ อันนี้ก็สามารถดูพลังงานผ่านสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูในระบบของ KUKU Solar ที่ผมติดตั้งนะครับ เป็นลักษณะรับแสงแดดเข้าแผงโซลาร์เซลล์ในแรงดันที่ 80 ถึง 380 โวลต์เนี่ยนะ เสร็จแล้วก็มันจะยิงตรงเข้าระบบแอร์เลยนะครับ ที่มันเป็นผ่านหลังวงจร bridge rectifier เนี่ยนะครับ ที่มันเป็นยิงตรงเข้าระบบ High Volt DC ของแอร์โดยตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดพลังงานสูญเสียตามนี้นะครับพลังงานสูญเสียที่เกิดขึ้นในอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะทั่วๆไปเนี่ยจะมีค่าพลังงานที่สูญเสียไปตั้งแต่ 2%จนถึง 10%เลยนะ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ เป็นความโชคดีที่บ้านของเราเนี่ยอยู่ทางด้านทิศเหนือนะครับหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือและมีมุมเป็น slope ไม่เกิน 15 องศาเนี่ยนะ แล้วก็ไม่มีอะไรบังเลย มันตรงตาม concept ที่เรา ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับทำให้รับแสงแดดได้ทั้งวันนะครับ มีประสิทธิภาพ ยังมีพื้นที่เหลืออีกมากมายเลยนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวดูในอนาคตต่อไปนะครับสำหรับพลังงานที่เราสามารถที่จะหาได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะครับ เครื่องปรับอากาศก็ใช้ได้ทุกวันนะเป็นปกตินะครับ อุณหภูมิด้านหน้านี้นะครับ ก็ผมตั้งเทอร์โมมิเตอร์ที่ 13.6 นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าแอร์นี้ แล้วก็จะใช้พื้นที่รอบๆในบริเวณนี้ก็ประมาณสักพื้นที่ด้านห้องนี้ก็ประมาณ5คูณ5เมตรนะ สูง 3 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีต่อเชื่อม พื้นที่ไปด้านห้องที่ผมใช้ทำงานอยู่เนี่ยนะครับ ห้องทำงานนี้ก็ประมาณสัก3คูณ4เมตรนะครับ อุณหภูมิด้านหน้าห้องทำงานก็ประมาณ 26 นะครับ ก็เปิดมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกัน และแรมเดือนแล้วนะ มาดูด้านคอยร้อนนะ เป็น terrace ด้านข้างของบ้านเนี่ยนะ เป็นลักษณะนี้แล้วก็ได้ประกอบหลังคา metal sheet นะเพื่อแสงแดดอาจจะมีส่วนทำให้คือช่วยลดอุณหภูมิระบายความร้อนให้ดีแล้วก็ทำหลังคา แล้วก็มันตรงนี้มันจะล่มตลอดนะ ส่วนลมเนี่ยมันจะ flow นะครับลมก็จะเป่าออกไปนะก็จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ทำงานต่อเนื่องเลยนะ ลมก็จะ flow ออกไปด้านนี้ ช่างเขาก็ได้ติดตัว control ตัวนี้เป็นสวิตช์นะ เป็น isolate switch เอาไว้นะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะซ่อมเครื่องปรับอากาศนี่เราก็โยกมันก็จะตัดวงจรในส่วนของโซลาร์เซลล์ออกไปแล้วก็ maintenance ตัวนี้ได้ก็เป็นลักษณะนี้แอร์ตัวนี้ก็มันจะทำงานที่มีการป้อน Input นะครับที่ 80 ถึง 380 โวลต์นะครับ ส่วนมันสามารถผสมไฟร่วมกับไฟบ้านก็คือ AC Input ที่ 220 โวลต์ก็เป็นลักษณะนี้แอปพลิเคชันของ KUKU Solar นะ ก็จะเห็นเป็นหน้าจอนี้ ตอนนี้เวลา 10:34 นาทีนะของวันที่ 6 มีนาคม 2568 เนี่ยนะ พลังงานที่ใช้ในการเครื่องปรับอากาศก็คือ 1,590 มาดูนิดนึง ผมเปิดพัดลมให้อยู่ในสถานะ low นะ แล้วก็โหมดนี้เป็นโหมดการทำความเย็นนะครับ มาดูพลังงานนิดนึง ก็คือตอนนี้ผมวันนี้วันที่ 6 เดือน 3 เนี่ยนะ เวลา 10 ช่วงเวลาตั้งแต่ 10 จนถึง 10 นาฬิกาผมใช้พลังงานไปแล้ว 0.9 หน่วยนะ ก็มาดูรายเดือนนะครับ รายเดือนก็ผมก็ติดตั้งไปแล้วเมื่อวันที่ 24 จนกระทั่งใช้ไปเรื่อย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 ๆนะครับใช้ทุกวัน เปิดแอร์ทุกวัน สูงสุดก็วันหนึ่งก็ประมาณ 11 หน่วย เมื่อวานนี้ผมใช้เยอะนะ รายเดือนนะครับ เดือนมกราผมใช้ไปทั้งหมด 22 หน่วย กุมภาใช้ไปทั้งหมด 152.76 หน่วย เดือนมีนาวันที่ 6 ใช้ไปแล้วทั้งหมด 44 หน่วยนะครับก็เป็นลักษณะนี้เราก็จะใช้ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ทีนี้ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขค่าพลังงานรวมที่ใช้มาตั้งแต่ติดตั้งนะ ก็คือ 123,624 วัตต์ชั่วโมง ก็คือใช้ไปทั้งหมด 230.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง ก็หมายถึงประมาณ 230 หน่วยนั่นเอง ก็เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะลองมาคำนวณเป็นค่าไฟฟ้าดูนะว่า 230 หน่วยเนี่ยเป็นค่าไฟไปแล้วกี่หน่วยนะ ผมก็เข้ามาในหน้าจอของการคำนวณค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงในเว็บไซต์เนี่ยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะป้อนใน Google ก็พิมพ์คำว่าคำนวณค่าไฟฟ้าเนี่ยนะมันจะมา ทีนี้ค่าไฟบ้านทั่วๆไปก็เป็นประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับ อัตราอยู่อาศัย 1.2 คือ 1.2 ก็คือใช้ตั้งแต่ 150 หน่วยขึ้นไปนะครับ เป็นแบบก้าวหน้า ครับป้อนบรรทัดแรกเข้าไปนะ 230 นะครับ เสร็จแล้วก็คำนวณค่าไฟฟ้าเลยคลิกทีนี้มาดูรายละเอียดมันคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเขาจะมีการกำหนดค่าต่างๆ ที่เขาใส่ไว้ในการคำนวณนะครับ รวมแล้วก็คือมันจะมีค่าไฟฟ้าฐานเนี่ย849 บาท มีค่าบริการ 24 บาท 62 สตางค์มันจะมีส่วนที่ 2 ก็เป็นค่า FT 84 บาท 46 สตางค์ภาษีมูลค่าเพิ่ม 65 บาท 39 สตางค์รวมเป็นยอดค่าใช้จ่ายถ้าหากผมเปิดไฟโดยใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะครับ จะต้องจ่ายค่าพลังงาน 999 บาท 46 สตางค์นะครับ อันนี้เป็นพลังงานที่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเครื่องปรับอากาศจริงนะมันจะมีค่าที่มากกว่านี้เพราะว่ามันจะต้องมีการแปลงจากระบบ AC เป็น DC ที่มันเป็นอินเวอร์เตอร์มันจะต้องมากกว่านี้แต่อันนี้มันเป็นการยิงตรงเข้าระบบ DC High Volt ของแอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าประหยัดนะครับแล้วก็ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่าต่างๆที่คำนวณออกมาเนี่ยผมไม่ต้องจ่ายเลยนะครับเพราะว่าผมผลิตได้จากพลังงานแสงอาทิตย์เป็นลักษณะใช้ไฟฟรีล้วนๆเลยนะครับ